สมุดจดบันทึกที่ใส่พาสปอร์ตหมอน lap table และเสื้อคลุม ทู in วัน ที่สามารถสวมใส่เป็นผ้าพันคอ หรือคลุมตามผู้ใช้ต้องการ เป็นสินค้าที่ถูกนำมาวางขายในหนังสือแคตตาล็อกบนเครื่องบิน ผลงานของคุณวรรณภากิติโสภากุล นักออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ผันตัวเองจากงานประจำ เพื่อมามุ่งมั่นพัฒนาสินค้าหัตถกรรมที่บ้านเกิดในจังหวัดสระบุรี จุดเริ่มต้นของฟาร์มเลี้ยงวัวออร์แกนิกสู่ของที่ระลึกหลากดีไซน์ จากผ้ามัดย้อมมูลวัว โดยการนำความคิดสร้างสรรค์มาผนวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างผลงานในแนวมินิมอล จากผ้าทอมือนำมาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกต่างๆ ในรูปแบบที่ทันสมัย มีจุดเด่นอยู่ที่การนำมูลวัว มาย้อมผ้าฝ้าย เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชน ตามแนวคิด มัดมอวาลูจากสินค้า OTOP ก็ถูกเลือกไปเป็นสินค้าที่ขายอยู่บนเครื่องบิน สร้างความแปลกตาให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
สำหรับโครงการ OTOP ขึ้นเครื่องอะนะคะเป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยอะค่ะก็จะคัดเลือกสินค้า OTOP ที่มี อัตลักษณ์ สะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นแล้วก็สามารถที่จะจัดจำหน่ายบนเครื่องได้ก็คือ หนึ่ง ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักไม่หนักจนเกินไปแล้วก็สามารถที่จะขายลูกค้าต่างชาติได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือกส่วนใหญ่ก็คือจะมาเดินดูตามเวลาเราออกงานกับกับกรมการพัฒนาชุมชนนะคะก็จะมาดูเพราะฉะนั้นก็เวลาไปออกบูธเนี่ยก็ควรจะจัดบูธให้สวยงามเพื่อที่จะจะได้ เป็นการ present สินค้าให้ดูน่าสนใจขึ้นนะคะ
สำหรับผ้ามัดย้อมมูลวัวของที่นี่เป็นเหมือนธุรกิจของครอบครัวที่ต้องช่วยกัน โดยคุณวรรณภาและพี่สาวจะเป็นคนช่วยกันออกแบบเสื้อผ้าให้มีสไตล์ที่ทันสมัย ส่วนคุณพ่อก็จะทำการออกแบบลวดลายก่อนที่จะทำการมัดย้อม โดยการใช้เชือกรัดให้ผ้ามีลวดลายออกมาในรูปแบบต่างๆตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การมัดย้อมมูลวัวเพื่อให้ได้สีตามที่ต้องการ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ เริ่มจากการนำมูลวัวมาต้มด้วยอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสม จากนั้นก็ทำการกรองเอาน้ำสีที่ได้ออกมา เพื่อนำน้ำที่ได้ไปต้มกับผ้ามัดย้อมที่ผ่านการมัดมาเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็นำผ้ามาซักล้าง หากได้สีตามที่ต้องการ ก็สามารถนำไปตากและขายได้ตามปกติ แต่ถ้าหากสียังไม่เป็นที่ต้องการ ก็ต้องนำไปต้มอีกครั้งเพื่อให้สีเข้มขึ้น สินค้าของที่นี่ก็จะมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ ทั้งเสื้อกางเกง ของทั้งผู้ชายผู้หญิง และหมวกแฟชั่นอีกหลายรูปแบบที่ขายกันในราคาไม่แพง คุณวรรณภายังบอกอีกครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องผ่านการลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งในการพัฒนาสินค้าจนเป็นที่ต้องการของตลาด และมีธุรกิจเป็นของตัวเองเหมือนดังทุกวันนี้
แล้วฟาร์มโคนมมีที่มาที่ไปยังไง ก็มาจากว่าเป็นเป็นอาชีพพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็มาถึงในเรื่องของการ ให้แนวคิดเรื่องการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าการเกษตร เราก็เลยเริ่มต่อยอดว่าเอาแล้วถ้าอย่างเงี้ยเราอยากเพิ่มมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราจะเล่นจากอะไรได้บ้าง แล้วด้วยความที่ว่าพี่เรียนทางด้าน textile มาบ้าง ก็พอมีความรู้ก็เลยต่อยอดว่างั้นลองเอา waste ในฟาร์ม มามาออกแบบมาทดลองอะค่ะใช้เวลาทำการทดลองอยู่ประมาณหนึ่งปี ก็ได้เทคนิคในการย้อมผ้าจากมูลวัวนม แล้วก็เลือกในส่วนของฟาร์มออร์แกนิก เพราะว่า มันสามารถควบคุมในเรื่องของความสะอาดสีสัน แล้วก็ไม่มีกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้าน
ตอนนี้ต้องเรียกว่าสินค้าที่เป็นผ้ามัดย้อมมูลวัวก็มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าเพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังมีการออกแบบที่หลากหลาย มีทั้งกระเป๋าสะพาย สร้อยคอ แมส และอีกหลายรายการ ซึ่งหลังจากนี้คุณวรรณภาและพี่สาวก็จะทำการออกแบบสินค้าให้ดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป อีกทั้งมูลวัวที่เหลือจากการต้มน้ำก็จะนำไปพัฒนาเป็นสินค้าอื่นๆต่อไปในอนาคตครับ